เคยมีความฝันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคม หรืออยากทำงานเพื่อส่วนรวมกันบ้างไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงหลักสูตรหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายนั้นโดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของหลักสูตรนี้กันก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่านี่เป็นวิสัยทัศน์ที่ทรงพลัง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยครับ มันคือคุณค่าหลักที่เขาต้องการจะปลูกฝังให้กับบัณฑิตทุกคน เพราะเป้าหมายของที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้สร้างแค่คนที่มีความรู้ แต่กำลังสร้างจิตวิญญาณของนักบริหารที่พร้อมจะเสียสละ และยึดมั่นในความถูกต้องครับ ทีนี้คำถามก็คือ วิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นความจริงได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าภารกิจในการสร้างผู้นำรุ่นใหม่นี่แหละครับ แล้วภารกิจที่ว่าเนี่ยมีอะไรเป็นหัวใจสำคัญบ้าง เราไปดูกันเลย ภารกิจหลักๆ เนี่ยเขามีอยู่ 3 ส่วนที่เชื่อมโยงกันได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ 2 คือสร้างงานวิจัยเพื่อเอาไปใช้พัฒนาทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ และ 3 ก็คือการเป็นศูนย์กลางความรู้ด้านการบริหารภาครัฐ คือถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็คือสร้างคน สร้างความรู้ แล้วก็นำความรู้นั้นไปรับใช้สังคม เป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ เอาล่ะ พอมีภารกิจแล้ว แล้วเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ โครงสร้างหลักสูตรและองค์ความรู้ทั้งหมดนี่แหละครับ มันเปรียบเสมือนรากฐานที่จะค้ำจุนอนาคตของคนที่จะไปทำงานเพื่อสาธารณะทุกคนเลย ถ้าเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานกันนะครับ หลักสูตรนี้คือหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า รปบ นั่นเองครับ เป็นการเดินทาง 4 ปีเต็มที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ถึง 128 หน่วยกิตเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือเป็นมาตรฐานที่เข้มข้นมากๆนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าบัณฑิตที่จบไปเนี่ยพร้อมสำหรับทุกความท้าทายจริง ๆ โครงสร้างของรายวิชานี่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะเขาแบ่งเป็น 2 ส่วนที่ชัดเจนมาก ส่วนแรกก็คือวิชาบังคับที่เป็นแกนหลักเลย เหมือนการตอกเสาเข็มให้แข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารองค์กร การบริหารคน เงิน หรือนโยบายสาธารณะ ส่วนที่ 2 ก็คือวิชาเลือกที่เปิดโอกาสให้เราได้ต่อยอดความเชี่ยวชาญในด้านที่สนใจเป็นพิเศษ เราลองมาเจาะดูตัวอย่างวิชาเลือกที่น่าสนใจกันหน่อยดีกว่าครับ อย่างเช่น การบริหารความขัดแย้ง โอ้โห เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยในโลกยุคนี้ หรือจะเป็นการพัฒนาพลเมืองและป้องกันการทุจริต อันนี้ก็คือหัวใจของการสร้างสังคมที่โปร่งใสเลยนะครับ หรือแม้แต่เรื่องธรรมาภิบาลในองค์กรภาครัฐสมัยใหม่ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า หลักสูตรนี้ไม่ได้สอนแค่อดีต แต่กำลังเตรียมคนสำหรับอนาคตอยู่ แล้วพอผ่านการเรียนรู้ที่เข้มข้นทั้งหมดนี้ไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรกัน บัณฑิตที่จบจากที่นี่จะกลายเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน ไปดูกันต่อเลยครับ
นี่แหละครับ คือภาพของคุณสมบัติที่หลักสูตรนี้ตั้งใจจะปั้นขึ้นมาเลย คือต้องมีทั้งคุณธรรม จริยธรรม ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสังคม มีทั้งความรู้เชิงวิชาการและทักษะในวิชาชีพ สามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีการบริหารสมัยใหม่ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องปรับตัวได้ดีในสังคมที่มีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
พอมีคุณสมบัติครบเครื่องขนาดนี้แล้ว ประตูบานไหนที่จะเปิดรออยู่บ้างล่ะ ต้องบอกเลยว่าเส้นทางอาชีพหลังเรียนจบนั้น กว้างไกลและน่าสนใจมากๆเลยครับ
โดยหลักๆ เลยนะครับ บัณฑิตสามารถเลือกเดินในเส้นทางอาชีพได้ถึง 3 สายใหญ่ ๆ ด้วยกัน ก็คือ ภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็องค์กรพัฒนาเอกชน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ NGO NGOs ซึ่งถือว่าครอบคลุมและหลากหลายมากๆ เลย
ในส่วนของภาครัฐ ซึ่งก็ถือเป็นสายงานหลักเนี่ย โอ้โห มีตำแหน่งมากมายรองรับเลยครับ ตั้งแต่ข้าราชการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ในตำแหน่งอย่างนักวิเคราะห์นโยบายและแผน หรือนักบริหารงานทั่วไป ไปจนถึงพนักงานส่วนท้องถิ่นในอบจ เทศบาล อบต รวมถึงพนักงานในรัฐวิสาหกิจ และองค์การมหาชนด้วยครับ
แต่ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหน่วยงานรัฐอย่างเดียวนะครับ มันสามารถต่อยอดไปได้ไกลกว่าที่หลายคนคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายวิชาการ การเมือง หรือแม้แต่ในภาคเอกชน ที่ต้องประสานงานกับภาครัฐอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนครับ รวมถึงการทำงานเป็นนักพัฒนาในองค์กร NGO ด้วย
แต่ว่าหัวใจสำคัญที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องอาชีพเพียงอย่างเดียวครับ เพราะการเรียนรู้มันไม่ได้จบแค่ในห้องเรียน หลักสูตรนี้ยังนำความรู้และศักยภาพของนักศึกษา ออกไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมจริง ๆ ด้วย ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรา แต่คือการลงมือทำจริง อย่างที่สาขาวิชานี้เขามีส่วนร่วมในการบริการวิชาการให้กับชุมชนอย่างแข็งขันอยู่เสมอ อย่างเช่นการจัดอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความเป็นพลเมือง และการป้องกันการทุจริต นี่คือการยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการรับใช้สังคมอย่างแท้จริงเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ มันก็นำเรากลับมาสู่คำถามสุดท้าย ที่วนกลับไปหาวิสัยทัศน์ในตอนแรกอีกครั้ง การนำสังคมและการธำรงประชาธิปไตย จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ใครได้บ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ